90 ข้อในการพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวสู่ความมั่งคั่ง ครอบคลุมทั้งความคิดพฤติกรรม การเงิน ทักษะและจิตวิญญาณความคิด และทัศนคติ Mindset 1. ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจน 2. เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ 3. ฝึกคิดบวกในทุกสถานการณ์ 4. เชื่อว่าตัวเองทำได้ 5. อย่ากลัวความล้มเหลว 6. ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน 7. แยกแยะระหว่าง ความจริง กับความเชื่อจำกัด 8. คิดในระยะยาวไม่ใช่แค่ระยะสั้น 9. ฝึกการคิดแบบเจ้าของธุรกิจ 10. เปลี่ยนความกลัวเป็นแรงผลักดัน 11. โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ 12. รู้จักให้อภัยตัวเอง 13. มองปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโต 14. ฝึกความอดทน 15. ยอมรับและพัฒนาจุดอ่อนของตัวเอง วินัยและการบริหารเวลา Discipline and Time Management 16. ตื่นเช้าให้เป็นนิสัย 17. วางแผนล่วงหน้าในแต่ละวัน 18 ใช้ To Do List อย่างจริงจัง 19. เรียงลำดับความสำคัญของงาน 20 จำกัดเวลาบนโซเชียลมีเดีย 21 วางเป้าหมายประจำสัปดาห์ 22 ฝึกทำสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ควรทำ 23 ทำงานแบบโฟกัสลึก Deep Work 24 พักเป็นเวลาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด 25 บันทึกการใช้เวลาในแต่ละวัน 26 ฝึกทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จทุกวัน 27 สร้างนิสัยทำงานอย่างสม่ำเสมอ 28 ใช้หลักเศษ 80 ส่วน 20 Pareto Principle 29 วางแผนล่วงหน้าสำหรับปัญหาที่อาจเกิด 30 ทบทวนความสำเร็จทุกสิ้นวันการเงินและความมั่งคั่ง Money and Wealth 31 ออมเงินเป็นนิสัย 32 ศึกษาการลงทุนเบื้องต้น 33 แยกรายจ่าย จำเป็น กับ อยากได้ 34 ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือน 35 หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ 36 ตั้งเป้าหมายการเงินระยะสั้นยาว 37 สร้างหลายแหล่งรายได้ 38 เรียนรู้การใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาด 39 อ่านหนังสือการเงินทุกเดือน 40 เข้าใจหลัก เงินทำงานแทนเรา 41 ลงทุนในความรู้ก่อนลงทุนในสินทรัพย์ 42 มีเงินสำรองฉุกเฉิน 43 หมั่นตรวจสอบสถานะการเงิน 44 ปรับ mindset จากผู้บริโภค เป็นผู้สร้าง 45 ทำให้ตัวเองมีรายได้แบบ passive การเรียนรู้และทักษะ Learning and Skill 46 อ่านหนังสือวันละ 10 หน้า 47 ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง 48 ลงคอร์สเรียนทักษะใหม่ 49 เรียนรู้ภาษาที่ 2 หรือ 3 50 ฝึกการพูดในที่สาธารณะ 51 พัฒนาทักษะการสื่อสาร 52 ฝึกเจรจาต่อรอง 53 เรียนรู้การเขียนที่มีประสิทธิภาพ 54 ฝึกการคิดวิเคราะห์ 55 เรียนรู้การวางกลยุทธ์ 56 พัฒนาทักษะดิจิทัล 57 หัดใช้งานเครื่องมือ Productivity 58 เรียนรู้การตลาดเบื้องต้น 59 เรียนรู้การบริหารทีม 60 ใช้ AI และเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สุขภาพ และพลังงาน Health and Energy 61 นอนหลับให้เพียงพอ 62 ออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ 63 ดื่มน้ำให้มากพอในแต่ละวัน 64 หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป 65 วางแผนมื้ออาหารเพื่อสุขภาพ 66 ตรวจสุขภาพประจำปี 67 ฝึกสมาธิหรือหายใจลึกทุกวัน 68 หลีกเลี่ยงความเครียดด้วยกิจกรรมผ่อนคลาย 69 ใช้เวลากับธรรมชาติ 70 ลดคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ความสัมพันธ์และเครือข่าย Relationship and Network 71 ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก 72 หา mentor หรือคนที่ให้คำแนะนำ 73 รักษาความสัมพันธ์กับคนเก่ง 74 สร้าง connection ใหม่ทุกเดือน 75 ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผล 76 ฟังให้มากกว่าพูด 77 เคารพเวลาของผู้อื่น 78 หลีกเลี่ยงการนินทา 79 ให้ feedback อย่างสร้างสรรค์ 80 ขอบคุณคนรอบข้างเป็นประจำจิตวิญญาณ และการเติบโตภายใน Inner Growth 81 รู้จักตัวเองให้ลึกซึ้ง 82 ฝึกความกตัญญู เกรติจูด 83 ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น 84 เขียนไดอารี่สะท้อนตัวเอง 85 เชื่อมโยงกับความหมายของชีวิต 86 ทำสิ่งที่รักควบคู่กับสิ่งที่สร้างรายได้ 87 สร้างนิสัยทำความดีเล็กๆ ทุกวัน 88 ทำสมาธิหรือสวดมนต์ 89 ใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรม 90 มีความศรัทธาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง